เป็นยังไงบ้างวันนี้ถ่ายกันมาเดือดเดือดเลือดพล่านทีเดียว
โอ้
โหถ่ายกันมา ยี่สิบห้า คิวแล้วนะ
วันนี้ชิล เป็นคิวที่ชิล
ถูกนะถ้าเทียบกับทั้งหมด
ใช่ ใช่วันนี้เป็นคิวที่แบบว่าเสร็จเร็ว
ใช่ ใช่
แน่นอนเป็นคิวสุดท้ายที่เราได้ชิลๆกันเลยครับ
ใช่นี่เป็นคิวสุดท้ายเราถ่ายมา ยี่สิบห้า คิวแล้ว
อืม
ก็เร็วเนาะเราถ่ายตอนเดือนมิถุนา
ใช่ใช่ใช่
ไวมากเลยอ่ะจบแล้วอ่ะใช่
ถือว่าไวครับไวมากๆใช่
ยังใจหายเลย
แอบใจหายเบาๆแต่ก็แอบดีใจที่หลังจากนี้มันจะได้ดูกันแล้ว
ยังใจหายเลยอ่ะ ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี่ว่า
ใช่เนาะ
คือแต่ละซีนคือพี่ใหม่ปั้นมาก
อืม
ปั้น detail ทุกอย่างแล้วเราเราเห็นภาพของเอ่อภาพของสไตล์ของพี่ใหม่อะตอนบุพเพอย่างเงี้ย
เนาะ
แล้วเห็นความพีเรียดที่ ออกมาจากความคิดของพี่ใหม่เงี้ยภาพของพี่ใหม่แต่ละซีนคือแบบสวยมาก
อืม ใช่
อยากดูเหมือนกัน
อยากดู
อยากดูเหมือนกัน
นี่คือแบบเส้นของพี่ใหม่มาตั้งแต่บทละครละ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห จากที่แบบว่า อ่านไปตอนแรกอะตอนแรกอ่านไปรู้เลยว่าแบบอุ้ย
อืม
มันน่ารักนี่หว่า
ใช
มันมีมุมน่ารักของซีรีส์เรื่องนี้
่ ใช่ ใช่
ครับ
มันมีมันมีมิติที่มากขึ้น
ใช่
ใช่มีมิติที่มากขึ้นแล้วมันดูมีลูกเล่นมีแบบกลิ่นไอลายเส้นของพี่ใหม่ครับ
อืม
อ่ะแล้วคุณพระนายกับคุณแก้วตาเนี่ยต่างจากชีวิตจริงของเราสองคนยังไงบ้าง
ครับ
ถุย คุณนายต่างไง
แก้วตาเหมือนปะ
ก็ตามไม่เหมือนก็ตามไม่ได้ลำ
อ๋อ เบฟไม่ได้เรา
เออ
เบฟเบฟไม่ได้เรา
เออ ก็อาจจะเป็นลำอย่างอื่น
ฮะ
หน้าหน้าอะไรอย่างนี้
เอาหน้าหน้าเลยอะ
ได้อยู่
น้องเสื้อส้มอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อ๋อ
แต่ว่าถึงขั้นลำนาฏศิลป์ก็คือบอกเลยไกลตัวไปมากครับ
อืม
ใช่
ความต่างเลยนะ
อืม
แบบเห็นได้ชัดอ่ะ
แล้วเป็นเรื่องยุคสมัยด้วยแหละครับคำพูดแล้วก็กิริยเอ่อกิริยามารยาทต่างๆในการที่เขาจะทำในการที่เขาจะ คือตอนแรกอะเหมือนง่ายนะ สุดท้ายแล้วคำพูดต่างๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้คำที่ถูกต้องในยุคสมัยนั้นแล้วก็
อืม
เอ่อ speed ในการพูดก็สำคัญ
อืมใช่
ซึ่งตัวละคร energy ข้างในของตัวละคร ถ้าแบบว่าอย่างคนสมัยใหม่ฟังก็อาจจะมีความแบบทำไมแอบแอบเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งมันแล้วแต่ตัวละครครับ
เออเออ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
เห็นบอกว่าอสงไขยของเรามีหลายภพใช่ไหมคะหลายภพเราเราชอบภพไหนกันบ้าง
อ่า พบเธอ
เอ้ย
อ่ะสู้เขาลูก
ฉันพบเธอละ
สวัสดีครับ
<laughs> สัมภาษณ์อยู่ยังไม่ใช่
เป็นฉันเหรอ อะไรคุยกับใครครับ
ไม่รู้
คุยเออ เวฟชอบพบที่
อืม
หนึ่งของแก้วตา
อืม
อืม
ชอบมากเพราะว่า
เออใช่ใช่ใช่
เออไม่คิดว่าแก้วตาผมยาวตัวจริงมันจะสวยขนาดนี้เนาะเฮ้ย นี่พูดถึงแก้วตานะจ๊ะ
ต้องให้คนอื่นชม คนอื่นชม
เออ
สวยสวยจริงครับสวยจริงครับสวยจริงสวยจริง
ไม่ไม่คือ คือคือมันรู้สึกว่าเราแบบว่า ปรับเปลี่ยน character อะ
อืม
แบบคือ คือแก้วตาเป็นเป็นนางรำเนาะเป็นนางรำละครแล้วทีเนี้ยเขาต้องไว้ผมยาวเพราะผมของเขาเป็นเป็นแบบว่าเป็นชีวิตของเขาเลยอะเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินเป็นอาชีพเลย
ใช่ ก็ทำมาหากิน
ใช่แล้วทีเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าตอนแรกจินตนาการไม่ออกว่า
ใช่
เราผมยาวอย่างนั้นอะมันจะเป็นยังไงแต่พอได้อ่ะ
อืม
เสร็จสมบูรณ์ออกมาแล้วอะโอ้โห เหมือนไม่ใช่เบฟเลยอะความความรู้สึกอะครับ
ชอบสวยครับ
ชอบมาก
แอบหวั่นอยู่ครับหวั่นหวั่นหวั่น
อืม หวั่นใจอะ
ครับ
เออ
นะครับของผมใช่ไหมของผมเอาจริงๆคือชอบทุกภพเลยครับ
จ้ะ อืม
เพราะว่าแต่ละภพมันก็มีกลิ่นอายไม่เหมือนกันภพแรกอะสนุก ช่วงย้อนอดีตอะเป็นเรื่องราวที่แบบยังยังไม่มีแบบความขมหรือเรื่องราวอะไรมากมันเป็นการที่แบบกุ๊กกิ๊กจีบกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่ใช่
ใช่แล้วแบบในยุคสมัยนั้นนะเราเล่นเป็นตัวละครเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบว่าสมัยนั้นเขาจีบกันยังไง
เขาจีบกันไงวะ
คำพูดวิธีหยอดวิธีอะไรเราก็ ก็แอบเขินแทนตัวเขาแล้วก็
อืม
ยุคที่สองก็มีความสนุกเริ่มเริ่มมีความดราม่ามากขึ้นแล้ว
ใช
ได้ได้เห็นว่าแบบเออตัวละครเกิดอะไรขึ้นแล้วก็
่ อืม
แก้วตากลับมาเจอคุณใหญ่แล้วไม่เห็น
อืม
และเนี่ยต้องแยกประสาทสัมผัสด้วยนะ
ใช่
เออ
แก้วตาจะมีความหม่นมากขึ้นเพราะว่าเรื่องราวที่เขาแบบว่าแทรกเข้ามาให้เขาได้รับรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวค่อนข้างที่จะดราม่าในอดีต
ใช่ใช่แล้วก็คุณใหญ่ก็ต้องทำภารกิจทำยังไงก็ได้ให้แก้วตากลับมาจำเขาไว้ได้และเห็นเขาไว้ได้อะไรเงี้ยก็จะมีความสนุกไปอีกอย่าง
อืม
ใช่
อ่ะแล้วแล้ว
อืม
pilot ที่ปล่อยไปก็คือแฟนๆแบบมันเกินคาดเราไหมเราได้ติดตาม feedback แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห
โอ้ยสุดยอดมาก
สุดยอดมากเกินคาด
ว้าว Amazing
Amazing สุดๆคือ
อย่างที่ spoil ออกมามันก็คือแบบว่า ถอดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเออจูบ love scene เยอะยังไงบ้าง
แสบตาขอขยับหน่อย
ก็ว่าแล้วทำไม อ่ะโดนก็ได้
<laughs> ไม่ถอยหลังนะ
คือ pilot ปล่อยออกไปใช่ไหมครับอันนั้นน่ะก็เป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าภาพรวมละกัน ใช่แต่ว่า
อืม
พอมาถ่ายจริงๆแล้วอะซีนแต่ละซีนที่ทุกคนได้ดูไปใน pilot ที่ดูไปแล้วนะ detail มันมีอะไรที่แตกต่างออกไปให้ให้แบบคิดตามได้อีกแน่นอนบอกเลยไม่ว่าจะเป็นซีนตัดผมแก้วตา
ใช่เรียกว่า
ใช่
เรียกได้ว่าถ้าสมมุติว่าใน Pilot นั้นถ่ายซีนนั้นไปแล้วแต่ว่า
อืม
อันนั้นอ่ะแค่เลเวลสอง
อืม
ซึ่งถ่ายจริงๆในเรื่องนี้โอ้โห
ซีนที่เจอคุณใหญ่ก็น่าสนใจ
ใช่
ใช่ซีนที่เจอคุณใหญ่ว่า
ใช่ ใช่
รู้ว่าแบบว่าเอ้ยเขาไม่ใช่คนนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่โอ้โหมีหลายซีนที่ที่แบบว่า
ก็ ใช่ครับ
amazing
ว้าว Amazing อ่ะ
สุดๆใช่ครับ
อ่ะเห็นบอกว่ามันมันต้องมีการจีบกันของของภพที่แล้วพวกพี่ไม่มีใครรู้เลย
ครับครับ
อ๋อใช่
ด้านหลังใช่ไหมแดดนะ
โอเคเดี๋ยวนะ
ขยับมา
ตามมาจ้า
ได้ขอบคุณค่ะ
ลงมาแล้ว
มาแล้ว
เป็นศิลปินที่เอื้ออาทร
โอเค ครับผม
อ่ะเห็นบอกว่าต้องมีการจีบกัน
อะไรนะฮะ
ครับ
ของคนสมัยก่อนจีบให้ดูหน่อยได้ไหมพวกพี่ไม่มีใครรู้เลยว่าเออเขาจีบกันยังไง
อ๋อ
อ๋อ เราก็ต้องทำตัวนิ่งๆทื่อๆนิดนึงนะ
อ่า
สำหรับแก้วตาเราก็ต้องทื่อๆแล้วก็ เพียงหน้าเบาๆเงี้ย
อ่า อืม
อ่าพูดจีบหน่อยเรา
พูดถึง วันนี้น้องสวยเหลือเกิน ไปลอยกระทงกับพี่ไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ไปขอรับเน่
ไม่ไปหรืองั้นเดี๋ยวพี่จะไปดูเจ้าซ้อมรำทุกวันเลย
แล้วแต่ขอรับ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นความน่ารัก
ใช่ ใช่คือคือคือคำพูดเขาจะมีความสุภาพ
อืม
จะไม่แบบว่า
เหมือนความรู้สึกเว็บอะคือ คำที่พูดออกมามันน้อยแต่ว่าความหมายของมันและ
อืม อืม
อากัปกิริยาของของของการที่เราต้องแสดงออกไปอะมันมีอะไรให้ ดูเยอะ
อืม
สำหรับภาษาในยุค
อืม ก็ feel หยอดกันไปหยอดกันมาแหละครับใช่อันนี้ก็ทำเป็นเล่นตัวอันนี้รู้ว่าเขาเล่นตัวแล้วก็ก็
ครับ
จีบกันไปจีบกันมาอย่างเงี้ยครับผม
เออ อืม
ใช่
พูดถึงซีนวันนี้บ้างที่มาถ่ายทำซีนวันนี้
ครับ
อืม
บรรยากาศเป็นยังไงแล้วความเข้มข้นของซีนนี้
ซีนที่เราเพิ่งถ่ายกันไป
อืม
ใช่
เมื่อสัก
เออเมื่อกี้
เราแอบดูกันเมื่อกี้
ครู่นะครับ อ๋อ
เฮ้ย
ซีนนี้มันซีนจบปะ
อุ๊ยพูดเลยเหรอ
เบาๆเบาๆกระซิบกระซิบไม่บอก
เบาๆเบาๆ
ซีน
ใครหรอก
ซีนได้ๆเลย
ซีนท้ายๆใช่ซีนท้ายๆเลยครับเป็นเป็นซีนที่ ทุกคนน่าจะเห็นเสื้อผ้าแล้วล่ะครับจะเป็นซีนอีกภพหนึ่ง
ใช่
ใช่ที่ได้กลับมาเจอกันซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะจำเราได้หรือเปล่า
ครับ อืม
อ่าก็ต้องไปรอดูว่า
ใช
ยัง่ไง
คือปล่อยเสียงหรือเปล่าคลิปที่ถ่ายไปตอนปล่อยไหม
ปล่อยไหม
มัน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 มีกรอยู่บทหนึ่งที่เป็นจุดจบ
เออ
อ่า
อ๋อ อ่าถ้าปล่อยก็พูดเผื่อละกัน แต่ถ้าไม่ปล่อยก็ก็ตัดอันนี้ออก
<laughs>
อันไหนอันไหนล่ะ
คือคือคือเหมือนว่าแก้วตาเนี่ยเขาก็กลับชาติมาเกิด
ใช
ใช่
่
แล้วญาติผู้ใหญ่ของแก้วตาญาติทวดเนี่ย
อืม
ก็เป็นคนสำคัญในเรื่องราวที่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาเลย
อ่าใช่
อันนั้นแหละมันก็เลยมีความแบบว่าเอ้ยเซอร์ไพรส์นิดนึงตรงที่เราออกมา ตึ๊บแล้วเราก็มาเจอกับเขา คือ แล้วคิดดูว่า
คนหลุด spoil จังเลย
มุมมุมของคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะคนที่เห็นภาพอ่ะ
<laughs> อ่า อ่า
มันจะแบบเฮ้อ นี่คือเรื่องราวที่ฉันเจอมาแล้ว
อ่า
มันวนเวียนกลับมาอีกแล้ว
ใช่ทุกภพทุกชาติด้วยคำสัญญา
อืมอสงไขย
ครับผม ใช่แล้วกลับ
นั่นเอง
สุดท้ายอ่ะสุดท้ายค่ะสองหนุ่มคะอสงไขยห้ามพลาดยังไงบ้าง
มาเจอกัน
เออ
อืม
แฟนๆต้องรอติดตาม
เอาว่าไง
เป็น ซีรีส์แนว romantic comedy นะครับ
อืม
ดราม่าเล็กๆแฟนตาซีหน่อย
อืม
ๆแอคชั่นนิดๆแต่ความรักฟุ้งแน่นอนครับ
อืม อุ๊ยของเราฟุ้งเลยเหรอ
ฟุ้งเลย
ก็ฟุ้งจริงไม่เถียง
ฟุ้งจริงยิ่งกว่านิยายผมบอกเลย
<laughs> ว้าย แรงเลย เมื่อกี้ reaction อะแรงเลย
<laughs> อ๋อ
<laughs> สิ่งที่ห้ามพลาดนะสำหรับซีรีส์อสงไขยพูดสั้นๆเลยก็คือว่าทุกอย่างคือแบบสวยมากทุกคนจะแบบว่าเพลิดเพลินกับการรับชมแบบแน่นอนจริงๆอืมครับ
อืม อืมใช่ครับ
เออโอเคค่ะมา